โรแบร์โต มันชินี เปิดเผยความในใจก่อนเจอทีมชาติไทยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม งานแถลงข่าวก่อนเกมทีมชาติซาอุดีอาระเบียเตรียมปะทะทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดส่งท้ายกลุ่ม F พรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โรแบร์โต มันชินี กุนซือทีมชาติซาอุดีอาระเบียเปิดเผยว่า ขอบคุณแฟนบอลที่สนับสนุนเราตั้งแต่เกมแรก สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ยากทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดีเรื่องอาการบาดเจ็บมีปัญหาอยู่บ้างแต่ไม่ได้ใหญ่อะไรเกมวันพรุ่งนี้เราจะได้รับการยืนยันอีกครั้งพวกเรามีนักเตะถึง ยี่สิบหก คนไม่ได้มีนักเตะแค่คนหรือสองคน และมีโปรแกรมแข่งขันที่ค่อนข้างถี่บางครั้งก็จำเป็นต้องมีการโรเตชันนักเตะเหมือนกันแค่นั้น เป้าหมายของเราในเกมนี้คือการคว้าสามแต้มให้ได้รายการนี้ถ้าคุณต้องการอยู่รอดต่อไปต้องใช้นักเตะที่ดีที่สุดที่มีเรื่องของการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือสองเราไม่สนใจเรามีเป้าหมายชนะทุกเกมที่ลงเล่น บรรยากาศในทีมยอดเยี่ยมเมื่อคุณเก็บชัยชนะได้ผมเข้ามาคุมทีมตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าเรายังทำได้ดีกว่านี้และจะพัฒนาทีมต่อไป ในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มีสี่ทีมที่อันดับโลกดีกว่าเราคือญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้และออสเตรเลียแต่นี่คือฟุตบอลเราสามารถเอาชนะได้ทุกทีมและถ้าเราอยากจะก้าวขึ้นไปเป็นทีมใหญ่แบบพวกเขาก็ต้องพัฒนาคุณภาพไปเป็นแบบนั้นให้ได้ เราต้องการจะยิงประตูให้ได้ตลอดถ้ามีโอกาสพอเรามีโอกาสยิงประตูเยอะมากๆในเกมที่แล้วแต่ทำได้ไม่มากนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับเรา